ซัด3เม็ดเฮ4นัดรวดธีรทรนำทัพมารินอสเร่งแซงบุกแซงดับเลโซ3-1 อุ้มธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยพาต้นสังกัดสโมสรโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสบุกแซงเอาชนะคาชิวะเรโซไป3-1 ในศึกฟุตบอลเจลีกฤดูกาล 2020 ที่ซานเกียวฟรอนเทียคาชิวะสเตเดียมประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา เกมนี้ธีรทรออกสตาร์ทยึดตัวจริงต่อเนื่องและลงสนามเต็ม 90 นาที โดยในช่วงครึ่งเวลาแรกเจ้าถิ่นเลโซ พังประตูขึ้นนำไปก่อน1-0 ในนาทีที่ 40 จากไมเคิล อาลุงกา แต่ช่วงครึ่งเวลาหลังมารินอสรัว 3 ประตูขึ้นแซงเริ่มตั้งแต่นาทีที่ 77 ธีรทรมีส่วนร่วมกับประตู นี้จากจังหวะจ่ายบอลให้กับเทรุฮิโตะนาคากาวะขยับมารับบอลก่อนเลี้ยงฝ่าแนวรับและไหลให้กับเอริกดิมาสอดขึ้นมายิงไม่พลาดให้ทีมตีเสมอได้สำเร็จ ทาคุมะโอมินามิสกัดบอลเข้าประตูตัวเองนาทีที่ 82 และไดเซนมาเอดะก็ยิงปิดท้ายนาทีที่ 90 โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสบุกแซงชนะคาชิวะเรโซไป3-1 ทำให้มารินอสคว้าชัยชนะ 4 นัดรวดติดต่อกันและเป็นการยิงได้ถึง 3 ประตูเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันอีกด้วยทำให้เก็บ 3 แต้มเพิ่มหลังลงเตะไป 21 นัดมี 33 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ในตารางคะแนนส่วนคาชิวะเรโซลงเตะ 19 นัดมี 30 แต้ม อยู่อันดับที่ 8 ในตารางคะแนนสำหรับโปรแกรมต่อไปโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนซางันโทสึในวันที่ 30 กันยายนนี้ส่วนคาชิวะเรโซก็จะบุกไปเยือนโยโกฮาม่า FC ในวันที่ 3 ตุลาคม ซัปโปโรพ่าย 3 นัดติดกวินไร้ชื่อชนาธิปจ่อสลัดเดี้ยงคืนทัพนัดหน้า ตองกวินธรรมสัจจานันท์นายทวารทีมชาติไทยไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองให้กับทีมคอนซาโดเรซัปโปโรเช่นเดียวกับเจชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทยที่ยังมีอาการบาดเจ็บและไม่ได้ลงช่วยต้นสังกัดในเกมบุกพ่ายเละเทะให้กับวิสโซโกเบไปถึง0-4 ศึกฟุตบอลเจลีก 1 ฤดูกาล 2020 ที่โนเวียสเตเดียม เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา เกมนี้โค้ชมิชา มิไฮโล เปโตรวิช กุนซือทีมคอนซาโดเรซัปโปโรตัดสินใจพัก ทาคาโนริ สุกิโนะผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ให้นั่งเป็นตัวสำรองแต่ไม่เลือกมือสองอย่างตองกวินธรรมสัจจานันท์ที่ไม่มีชื่อในทีมเลยและเลือกใช้งานโคจิโร่ นากาโนะ นายทวารดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นความสูง 2 เมตรที่ได้โอกาสลงเล่นนัดแรกในเจลีก ขณะที่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ยังมีอาการบาดเจ็บทำให้ยังไม่ฟิตพร้อมลงเล่นได้ในเกมนี้ ส่วนทางด้านของเจ้าบ้านวิสเซลโกเบนำทัพโดยอันเดรส อิเนสตาจอมทัพชาวสเปนสวมปลอกแขนกัปตันทีมและโทมัส แฟร์มาเลน กองหลังชาวเบลเยียมลงคุมเกมรับรวมทั้งมีโฮตารุ ยามากุจิและเคียวโกะฟูรูฮาชิ ผลการแข่งขันเกมนี้ปรากฏว่าวิสเซลโกเบเปิดรังถล่มคอนซาโดเร่ซัปโปโรไป 4-0 โดยได้ประตูจากเคียวโกฟูรูฮาชิเหมาไป 2 ประตูในนาทีที่ 19 และนาทีที่ 62 ยูตะโกเกะนาทีที่ 45 และอีก ลูกจากยูทาโร่โอดะนาทีที่ 90 ทำให้วิสเซลโกเบคว้าชัยชนะเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันพร้อมเก็บ 3 แต้มเต็มทำให้หลังลงเตะ 21 นัดมี 26 แต้มอยู่อันดับที่ 10 ส่วนคอนซาโดเร่ซัปโปโรพ่ายเป็น นัดที่ 3 ติดต่อกันทำให้หลังลงเตะ 20 นัดมีเพียง 17 แต้มรั้งอันดับที่ 14 ของตารางคะแนน สำหรับเจชนาธิปสรงกระสินธ์มีอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถลงสนามช่วยทีมคอนซาโดเร่ซัปโปโรได้เป็นนัดที่ 3 แล้วในเกมนี้โดยมีการรายงานว่าอาการบาดเจ็บของเขาเริ่มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วและคาดว่าจะสามารถกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้ในช่วงสัปดาห์หน้ารวมทั้งอาจมีชื่อลงสนามให้กับทีมในเกมเจลีกนัดต่อไปที่คอนซาโดเร่ซัปโปโรจะเปิดรังพบกับเวลกันตะเซนไดในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือนคุณแอบเหงาที่เสาไฟคุณวรพงษ์นิยมญาติคุณคิวส์เปเปอร์มาเช่